สวัสดีครับ อยู่กับผมฟุกแม่กุ๊ดค่ะอยู่ในรายการโคตรหลายขายรถครับผมมาแนะนำรถกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรถยนต์มือสองนะครับมาแล้วครับสำหรับ Toyota Yaris ตัวท็อปนะครับกับค่างวด หกพัน ต้องบอกก่อนว่า Yaris รุ่นนี้นะครับถ้าออกใหม่ป้ายแดงนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาทนะครับค่างวดถ้าลูกค้าดาว ห้าหมื่นนะครับตอนนี้ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถ้าป้ายแดงนะตอนนี้นะครับมาเป็นรถมือสองแล้วร้านแม็กกู๊ดคาร์คันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น กับอีก แปดพัน ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะครับสำหรับใครที่มีเครดิตคันนี้นะครับลูกค้าจะค่างวดนะครับอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท สูงสุดสามารถส่งได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูออปชั่นกับเจ้า Yaris ตัวท็อปกับค่างวด หกพัน คันนี้ว่าจะท็อปขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยละกันครับครับผมมาเริ่มชมในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าในโฉมนี้นะครับ Yaris ปี สองพันสิบหก เนาะจะเป็นคางหมูแบบนี้ครับอ่าจะเป็นรูปคางหมูแบบนี้นะสีป้อนนะครับตัวรถคันนี้จะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับสีนี้ยอดฮิตมากไม่ว่าจะเป็น Suzuki Ciaz นะครับ D-Max Highlander สีนี้นะครับก็ถือว่าขายดีมากๆไม่ว่าจะเป็น Revo ก็ดีนะครับเนาะยอดฮิตเลยในส่วนของกระจังด้านหน้าเป็นสีเทาตัดกับสีเทาดำสวยมากๆนะครับลงตัวเลยในตัวท็อปเนาะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าต้องบอกก่อนว่าในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปตัว G ท็อปที่สุดนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูตาไฟเขาเหมือนเหยี่ยวเลยนะครับเนาะอ่าไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบหลอดไส้นะแล้วก็ไฟหรี่แบบหลอดไส้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับอีกหนึ่งจุดหลักๆเลยที่ตัวท็อปคันนี้มีมาให้จากโรงงานนะครับคือเซ็นเซอร์กันชนรอบคันต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับลูกค้าจอดในระยะที่ใกล้จะชนต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มีเซ็นเซอร์กันชนคอยเตือนให้เราด้วยโหเพิ่มความปลอดภัยไปอีกนะในในตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์กันชนรอบคันเลยนะครับเนาะมีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของออปชั่นไฟตัดหมอกบ้างละกันนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็มีมาให้หมดเลยนะครับลูกค้านะในรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับแต่ว่าในตัวเริ่มต้นยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเนาะแต่ว่าตัวท็อปคันนี้ก็มีครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของสเกิร์ตบ้างละกันต้องบอกก่อนว่าคันนี้ครับมีสเกิร์ตแถมให้กับคุณลูกค้าด้วยชุดนี้ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ลูกค้านะครับนะรอบคันนะครับก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องไปทำการใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วเนาะลูกค้านะครับก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับเนาะโอเคครับด้านหน้ารอๆนะครับเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันต่อเลยแล้วกันครับมาชมกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับต้องบอกก่อนว่าด้านข้างนะครับออปชั่นไม่ว่าจะเป็นมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบว่าปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถที่มือเปิดประตูนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างโอ้โหนี่แค่ดูเผินๆนะครับก็ถือว่าออปชั่นมาครบเลยนะครับมาเริ่มชมในแต่ละจุดไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราขอเริ่มจากตัวล้อก่อนเลยแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับล้อจะเป็นล้อขอบ สิบห้า มาจากโรงงานนะครับยางตัวนี้เป็นยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับเนาะแล้วก็แม็กจะเป็นแม็กสีปอนแบบนี้นะครับตัดกับสี ตัวเทาดำเมทัลลิกนะครับแม็กในสีปอนแบบนี้ทำให้ดูลงตัวเนาะจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้าเลยนะครับอ่าแม็กสีรูนะต่อไปนะครับในส่วนของกระจกมองข้างบ้างละกันนะครับกระจกมองข้างตัวนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะครับผมเนาะทำให้การมองเห็นดีมากยิ่งขึ้นเนาะรถคันหน้านะครับขี่สวนมาก็เห็นได้ชัดนะครับเนาะสำหรับไฟเลี้ยวนะ ต่อไปครับในส่วนของมือเปิดประตูบ้างแล้วกันครับในรุ่นนี้นะครับมือเปิดประตูจะเป็นแบบ keyless แบบนี้เลยนะครับกดปุ่มนะครับแล้วก็จะล็อกรถหรือว่าจะปลดล็อกสามารถกดได้ที่มือเปิดประตูแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะหรูหรามากนะครับเนาะอ่าโอเคครับต่อไปในส่วนของอุปกรณ์กันสาดลืมบอกไปว่าแม็กกู๊ดคาร์แถมอุปกรณ์กันสาดผ้าคลุมรถให้กับคุณลูกค้าทุกคันนะครับเนาะแถมให้หมดนะอุปกรณ์กันสาดนะครับสเกิร์ตด้านข้างบ้างละกันตัวนี้สเกิร์ตด้านข้างนะครับจะเป็นสีเทา มีเส้นแถบสีแดงโหดูเท่มากดูสปอร์ตเลยนะครับเนาะอ่าแบบนี้ครับสเกิร์ตด้านข้าง โอเคครับสำหรับด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูกับด้านท้ายกันต่อเลยแล้วกันครับ ชมกันต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปอย่างที่ฟุกบอกสังเกตตรงไหนนะครับตรงนี้เลยอ่าจะมีตัว G มาอยู่ที่ด้านท้ายแบบนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนั่นเองนะครับเป็นตัวรองท็อปจะเป็นตัว E ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัว J นั่นเองนะครับในส่วนของโลโก้ที่ฝั่งนี้นะครับ Yaris นะเป็นแบบโครเมียมนะครับเนาะมาดูถึงไฟท้ายบ้างละกันนะครับรุ่นนี้นะครับเนาะไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี เลยรุ่นท็อปเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบหลอดไส้หลอดฮาโลเจนนะทั้งคู่นะครับไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับอ่า ต่อไปครับในส่วนของ ปีกนกบ้างละกันหรือว่าสปอยเลอร์หลังอ่าที่หลายๆคนเรียกว่าปีกนกเรียกได้เหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับ Yaris รุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับลูกค้านะครบแล้วนะครับ ต่อไปครับในส่วนของเซ็นเซอร์กันชนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับเนาะด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์มาให้อยู่ตรงนี้นี่แบบนี้นะครับเนาะอ่าโอเคครับต่อไปครับผมในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังโอ้โหสเกิร์ตทรงสปอร์ตมากๆดูเท่เลยนะครับใครที่ชอบแบบแนว เท่ๆนะครับคันนี้ก็ถือว่าสเกิร์ตเขาดูหล่อมากนะครับมีไฟทับทิมนะครับอยู่ตรงนี้ตรงกลางด้วยนะครับเนาะแล้วอีกหนึ่งจุดที่คันนี้มีของแต่งมาให้คือท่อครับอ่าเป็นท่อออกท้ายราคาพร้อมใส่อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย บาทนะครับเนาะท่อนี้เลยนะครับคันนี้ก็มีท่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโอเคครับสำหรับเสียงท่อเดี๋ยวเรามาฟัง อินเสิร์ตคลิปเสียงท่อกันเลยแล้วกันครับ เป็นอะไรบ้างครับสำหรับเสียงท่อนะครับ ต่อไปนะครับมาชมในส่วนของพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังของเจ้า Yaris คันนี้บ้างแล้วกันครับ การเปิดฝาท้ายนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ เปิดขึ้นได้เลยอ่าแบบนี้นะครับ นี่ ด้านท้ายโอ้โหกว้างขวางมากๆนะครับ ใครที่ชอบในการขนจักรยานนะครับ ขนลังใหญ่ๆนะครับเนาะปลูกต้นไม้ขนต้นไม้ต้นใหญ่ๆหน่อยฟุกแนะนำ Yaris เลยพื้นที่กว้างขวางมากนะครับเนาะ จะมี Yaris ลืมบอกไปว่าตัวนี้นะครับมีที่กันนะครับนะลดกลิ่นนะครับนี่เลยมาให้ด้วยนะครับเนาะจะเป็นปิดตรงนี้นะครับนะแต่ตอนนี้ถอดออกก่อนนะครับถ้าไม่ไม่ได้ใช้ก็ถอดออก แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการนะครับไม่ค่อยขนของก็สามารถใส่เข้ากับได้เหมือนเดิมนะครับนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันครับ ต่อไปนะครับมาชมกันในส่วนของพื้นที่นะครับ Yaris ข้อดีของเขา Yaris ทรงห้าประตูนะครับจะมี เบาะที่พับได้แบบนี้ครับเดี๋ยวฟุกพับให้ดูเลยแล้วกันครับ ครับผมมาชมพื้นที่นะครับในการเก็บสัมภาระต่างๆ ขนของชิ้นใหญ่ๆ Yaris คันนี้ครับสามารถขนจักรยานได้แบบใหญ่ๆเลยนะครับนะกว้างขวางภายในรถนะครับแล้วก็เบาะสามารถพับได้แบบนี้ครับข้อดีของรถทรงห้าประตูไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส Yaris นะครับเนาะใครชอบทรงนี้นะครับมีหลายที่ร้านแม็กกู๊ดคาร์มีครบเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นที่เก็บยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงนะครับคันนี้ก็ยังเป็นยางไม้ยางอะไหล่อยู่เนาะยังไม่ได้เป็นชุดซ่อมนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าลูกค้านะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะจะเป็นชุดซ่อมซะส่วนมากนะครับเนาะถ้าลูกค้าสนใจเป็นยางอะไหล่นะครับสามารถแจ้งได้ยางอะไหล่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวแถมให้ด้วยเนาะสำหรับที่เก็บของประมาณนี้ละกันครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยละกันเนาะ ครับผมเข้ามานั่งด้านในตัวรถนะครับภายในนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาเป็นสี two-tone นั่นเองนะครับในส่วนของออปชันคันนี้อย่างตัวเป็นตัวท็อปอย่างที่ฟุกบอกเนาะออปชันไม่ว่าจะเป็น Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction มาครบเลยนะครับมาเริ่มชมกันในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยแล้วกันครับตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับหนังนะแต่ว่าถ้าตรงกลางพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นสีเทาอ่าแบบนี้ครับออกแบบมาหล่อมากๆนะครับมีแอร์แบ็กระบบถุงลมนิรภัยให้ด้วยคู่หน้านะแอร์แบ็กนะครับ ต่อไปในส่วนของ multifunction ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์การจับพวงมาลัยนะครับเนาะถือว่า กระทัดรัดอ่าจับได้แบบถนัดมือเลยนะครับเนาะ ต่อไปครับมาชมกันในส่วนของเครื่องเล่นบ้างแล้วกันครับตัวนี้เครื่องเล่นนะครับสามารถใส่แผ่นซีดีได้บางบ้านใครที่ชอบใส่แผ่นซีดีฟังเพลง เอ็ม พี สาม นะครับก็สามารถใส่แผ่นซีดีได้อยู่นะในรุ่นนี้นะครับแล้วก็สามารถนะครับเสียบช่อง power outlet นะครับสามารถเปิดเพลงบลูทูธได้นะครับเนาะอ่าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับมี USB AUX มาให้นะครับถือว่าครอบคลุมในการใช้งานเลยนะครับเนาะต่อไปครับในส่วนของแอร์บ้านละกันอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เป็นแอร์ออโต้ตัวท็อปนะนี่เลยครับเราสามารถปรับระดับเองได้ manual ก็ได้หรือว่าจะให้ออโต้เองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะโอเคครับต่อไปเกียร์บ้างละกันคันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที ขั้นบันไดนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับ หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์สี two-tone สีเทาตัดดำนะครับถือว่าสวยงามนะครับสำหรับหัวเกียร์นะโอเคครับมาถึงหน้าไมค์บ้างละกันครับหน้าไมค์คันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นเข็มซะส่วนมากนะครับนะจะเป็นเข็มวัดรอบนะครับจะเป็นเข็มความเร็วแล้วก็เข็มบอกเกียร์น้ำมันนะครับเลขไมค์คันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสอง กิโลเมตรตีคร่าวๆไปซะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลแล้วกันนะครับลูกค้านะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า ใช้งานปี สองพันสิบหก นะครับปีปีหนึ่งเราขับใช้งานกันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับนะปีหนึ่งนะครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับคันนี้มาอยู่ที่ประมาณแสนสองเนาะโอเคครับลูกค้าสำหรับหน้าไมค์นะครับต่อไปมาส่วนมาชมกันในส่วนของเบาะบ้างละกันครับตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับดำตะเข็บสีส้มบอกได้เลยว่าเบาะตัวนี้นะครับเหมือนเบาะกับ Ford Wildtrak แบบนั้นเลยนะครับนั่งสบายด้วยนะครับเนาะข้อดีของเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เวลาตากแดดนานๆนะครับเบาะจะไม่ร้อนเหมือนเบาะหนังนะแต่ว่าถ้า ลูกค้านะครับท่านไหนที่ต้องการหาหนังมาก็สามารถหาหนังมาหุ้มเพิ่มเติมได้นะครับเนาะโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันบ้างแล้วกันครับมาชมกันต่อในส่วนของแผงประตูด้านข้างครับตัวนี้แผงประตูด้านข้างเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันครับสีดำตัดกับสีเทานะครับปรับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะมือเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ Toyota Yaris ตัวท็อปคันนี้มีมาให้คือปุ่ม Engine Start Stop ตรงนี้ครับ ตรงนี้สามารถกดปุ่ม Start นะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับดับเครื่องได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะครับต้องเหยียบเบรกก่อนนะ เหยียบเบรกปั๊บแล้วก็กดปุ่ม Start นะครับถึงจะสตาร์ทติดเครื่องได้นะครับเนาะต้องมาต่อในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังครับ Yaris พื้นที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะ ถึงจะเป็นรถทรงห้าประตูนะครับ แต่ว่าพื้นที่ผู้เป็นคนที่สูงมากๆนะครับสูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบ เลยนะครับ แต่ว่านั่งยาริสสบายเลยนะครับเนาะเบาะตัวนี้สามารถปรับลดได้มาอีกนะครับเนาะแต่ว่าฟุกปรับระดับที่นั่งด้านหน้าแล้วไม่อึดอัดนะครับนะก็ถือว่าอยู่ประมาณนี้นะครับก็โอ้โหสบายนะครับสำหรับยาริสนะครับเบาะด้านหลังจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดกับตะเข็บสีส้มเช่นเดียวกันนะครับเนาะโอเคครับสำหรับด้านหลังนะครับน่าจะเราไปดูกับห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันครับ
ชมกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์แล้วกันครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ การรับประกันจากร้านแม็กกู๊ดคาร์นะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้าย หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับ มีช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก่อนออกจากร้านแม็กกู๊ดคาร์นะครับ จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ มีเปลี่ยนแบตให้ หนึ่ง ลูก เช็คลูกยาง เช็คของเหลวทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้านะ มาชมกันครับ ต้องบอกก่อนว่าห้องเครื่องคันนี้สวยงามมากๆนะครับ ลูกค้านะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ คานด้านหน้าต้องบอกก่อนว่าคานด้านหน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขัดน็อตหรือว่ารอยถลอกให้เห็นนะครับ ลูกค้านะ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ไล่มาจนถึงแผง กระโปรงหน้านะครับ นี่เลยครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะครับเนาะฝากระโปรงด้านหน้าฝากระโปรงหน้าเดิมเลยนะครับอ่าแบบนี้เลย สวยงามมากคันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับห้องเครื่องของเจ้า Yaris นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันครับ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Toyota Yaris ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว G หรือว่าตัวท็อปนั่นเอง เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนกับครอบครัวก็ได้ขนของก็ได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับ Yaris คันนี้นะครับออปชั่นแต่ละจุดนะครับอย่างที่กูบอกว่าตัวนี้ตัวท็อปเนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับก็ถือว่าออปชั่นมาครบเลยจริงๆนะครับนะราคา Yaris คันนี้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นกับอีกแปดพัน ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครดิตนะครับจะสามารถจัดได้เต็มแล้วฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเนาะลูกค้านะครับคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่มีเครดิตนะครับดาวน์ สองหมื่น บาทคันนี้ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับลูกค้านะอ่าโอเคครับสำหรับค่างวดนะครับสามารถส่งได้สูงสุดถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะครับใครที่ต้องการรถมือสองนะครับสามารถติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์พร้อมให้บริการนะครับรถมือสองที่ร้านเรามีมากกว่าสองร้อยคันสาขามีมากกว่าห้าสาขาให้เลือกนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันเนาะรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผู้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ